สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเองนะครับและเพื่อนครับมาได้เกม Resident Evil สี่ part ที่สิบกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราสูญเสียพี่ลูอิสไปนะครับ พี่ลีออนจึงต้องทำหน้าที่ในการกำจัดเจ้าสเลอร์ต่อไปนะจ๊ะ โอเคครับ แต่แน่นอนนะครับว่าภารกิจที่เราสำคัญอีกไม่แพ้กันนะคือ การช่วยน้อง Ashley นั่นเองอ่าซึ่งแน่นอนในวันที่ผมอัดนะครับตอนนี้ Resident Evil สี่ ภาครีเมคเนี่ยได้เปิดออกมาให้ผู้เล่นทั่วโลกได้เล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่วันนี้เรามาเล่นตัวของคลาสสิกกันก่อนนะครับอ้าวล่ะพูดถึงตัวคลาสสิกแน่นอนนะครับว่าน้อง Ashley ของเราเนี่ยจะต้องช่วยนะครับ เราต้องช่วยนั่นเองปัญหาคือน้อง Ashley เห็นว่าภาครีเมคเนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ เอาล่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาสนใจภาค original ของเรากันก่อนนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับถ้าหากเรามี subscriber มากขึ้นกว่านี้ และก็ช่องเราได้เติบโตขยับขยายจนเรามีทุนนะครับ เราก็จะได้ตัวของ Resident Evil สี่ Remake ได้มาเล่นให้กัน ให้ชุ่มชุ่มกันเลยครับ โอ้ว่าไงเจ้าน้องแอสลี่เออเป็นไงล่ะเฮ้ยตกอย่าตกใจสิพี่กำลังช่วยอยู่ โอเค เป็นไงล่ะ นี่ลีออนทำไมถึงมาช่วยช้ากันนักล่ะ แอสลี่หนีแล้ว โอ้โห มานี่เลยน้องแอสลี่ไม่พี่จับซะดีๆไม่พี่ลีออนไม่มีทางให้พวกแกได้จับน้องแอสลี่เด็ดขาดเลย เพราะมือพิทักษ์น้องแอสลี่อยู่ตรงนี้แล้ว ว่าไง อืมไม่ต้องจับน้องแอสลี่เลย โอ้มีตัวหนึ่งแล้วเนี่ย เอาไปกินซะจะไม่มีใครได้อุ้มน้องแอสลี่ได้โดยเด็ดขาดเลย เอาล่ะ โอ้โห มันมาอีกแล้ว เอาไปกินกันก่อน โอ้สิตัวนี้ขยันอดทนจริงๆเลยแต่ก็ไม่รอด เอาล่ะ น้องแอสลี่ แต่ปัญหาคือทำไมน้องแอสลี่ถึงอยู่นิ่งๆไม่ทำอะไรล่ะ ปล่อยให้เราเนี่ย งานเข้าอยู่งั้นเลยว่ะน้องแอสลี่ไปไหนนั่นน่ะ เดี๋ยวต้องติดตามน้องแอสลี่ไปนะครับเพราะไม่รู้ว่าอ้าวพยายามเปิด
The door's locked. I can't open it.
ประตูมันล็อกมันเปิดไม่ได้ โอ้นั่นจะแอสลี่มันจะหนีจัดการมัน มาเลย ใครกันแน่ที่ต้องโดนจัดการ โอ้โห น้องแอสลี่ยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ไม่ เออโดนอะไรโดนยิง เดี๋ยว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 ไม่ลีออนช่วยด้วยเฮ้อพี่เองก็โดนยิงเหมือนกัน เอ้า ลีออน จะเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันหนีออกไปทางประตูรับรองเราแพ้แน่นอนโหเจ้าสีแดงว่าไงจ๊ะนี่ใช่ไหมตัวแสบเมื่อกี้อืมยิงไปย้ำเอง อืมไม่ต้องยิง มาโอ้แกวิ่งมาน้องแอฟรีอย่างนี้ต้องตุยเป็นไงล่ะล้มตึงเลยไม่ต้องอื้อมือ หน่อยเน่บังอาจอุ้มน้องแอดลี่อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว reload โอ้โหเหลือสามนัดสุดท้ายแล้วโอ้ยังลุกได้อีกโดนไปอีกนัดหนึ่งย้ำย้ำฮือเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งอ่าหลบมุมเหรอเจ้าแดงนี่เลยหนึ่งนัดก่อนสมนาคุณเอื้อหมดแล้วจากกระสุนเอาล่ะทีนี้ต้องใช้ปืนกลหยอดหยอดแล้วแหละงานนี้อ่ะค่อยๆหยอดไปหยอดเม็ดเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดเรียบร้อย อ่ะอีกเม็ดหนึ่งเออไม่ยังไม่อยากจะเชื่อเลยทำไมพี่ลีออนเก่งอย่างนี้อืมอยากจะบอกไม่รู้เคล็ดลับนี้มันคืออะไรแต่ที่แน่คือ โอ้เราเราได้กุญแจแล้วประมาณเลยรีบๆเลยจ้ะพี่ลีออนบอกว่ากระสุนใกล้จะหมดแล้วนะจ๊ะตอนนี้ โอเค น้องแอชลีย์โอเคครับตอนนี้เราได้เล่นเป็นน้องแอชลีย์แล้วนะครับซึ่ง ไปภารกิจของน้องแอชลีย์ตอนนี้คือต้องหนีออกจากที่นี่นะครับอ่ามีตู้เซฟเซฟกันก่อนนะจ๊ะเพื่อความอุ่นใจโอเคไม่ต้องให้เสียเวลาตัดมาตรงนี้เลยเอาล่ะ แน่นอนนะครับน้องแอชลีย์ใช้อาวุธไม่เป็นนะครับแต่เราต้องหนีจากการจับกุมเอ้ยมันเจ้าแอชลีย์นี่นะจับมัน คิดจะจับอย่างนั้นเหรอนี่เลยเป็นไงล่ะร้อนสู้ซ่าละสิ โอ้โหเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งนะ แต่จะไม่ผิดนะมันต้องใช้สองทีนะเพราะว่ามันเนี่ยอึดนะอ่าเห็นไหมล่ะโอ้โหมันวิ่งเลยอ่าน้องเอลลี่สาวสวยมันนี่เลยไม่ต้องมาพูดมากน้องเอลลี่นะต่อยพี่ลีออนช่วยนะไม่ใช่พวกแกพวกแกจะจัดการน้องแอชลี่อย่างเดียวเลยเอาผักชีต้นหนึ่งอืมเป็นไงล่ะอย่ามาซ่ากับน้องแอชลี่เชียวล่ะ โอเคทีนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับอ่า โอเคและนี่คือตี้หมุนนะครับเอาค่อยๆค่อยๆหมุนไปนะน้องแอชลี่อ่าขยันขันแข็งจริงๆเลยอ่ะค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนหมุนแบบไปเรื่อยๆเพื่อนๆคิดว่าตอนนี้น่าจะเบื่อแล้วว่าเอ้ยทำไมไม่กด rotate สักทีเนี่ยฉันอยากจะรู้ว่าน้องแอชลี่เนี่ยหมุนยังไงแบบ slow slow ก็เลยค้างช็อตนี้ไปก่อน โอเคจังหวะนี้ก็น่าจะเริ่มได้ที่จะต้องกด X แล้วนะครับอ่าเห็นไหมมันเริ่มเร็วขึ้นนิดนึง อืมโอเคจริงๆมันกด X ได้นะครับนี่เลยครับเรากด X เรียบร้อยอ่ะหมุนเร็วๆเลยจังหวะนี้อ่าหมุนเลยหมุนเลยอ่าเรียบร้อยเพียงเท่านี้น้องแอลลี่ก็ไปห้องต่อไปได้อ่า งานดีอ่านี่ต้นผักชีต้นเดียวนะจ๊ะ เอาล่ะมีอะไรน่าเก็บไหมเราต้องใช้สิ่งที่พี่ลีออนสอนมาคือมีอะไรอยู่ข้างหน้าที่มีค่ากวาดให้หมดนะจ๊ะ เอาล่ะข้างหน้าเนี่ยโอ้มีหนึ่งตัวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะนี้ไอ้มันเจ้าแอชลีตัวแสบนี่เลยใครว่าตัวแสบฮะ เดี๋ยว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 โอ้ยมันต้องลุกขึ้นมาฉันเชื่อว่าหมุนกันก่อนนะครับใช้จังหวะนี้หมุนกันก่อน มรีบรีบหมุนเลยมันน่าจะฟื้นมาแล้วมาขย่ำเราแน่นอนเร็วเร็วเลยพี่น้องแอดลี่น้องแอดลี่เร็วเร็วโอเคโอ้โหมันมาแล้วคิดจะจับน้องแอดลี่มันไม่ง่ายหรอกนะ มามามาจุกรอบโต๊ะหน่อยมานี่เลยมานี่ คิดจะทำอะไรจ๊ะเอานี่ไปกินซะอืมที่หลังจะบอกว่าน้องแอดลี่สาวสวยคนนี้นะจะไม่ยอมให้พวกแกได้จับได้ง่ายๆหรอกนะ เอาล่ะต้นผักชีอีกหนึ่งต้นอ่าเรียบร้อย อ่ะทีนี้ว่าไงเสียงเพลงจบแล้วโอเคหมุนอีกด้านหนึ่งสินะอ่ะตรงนี้เลย rotate กด X ไวๆเลยเร็ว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 น้องแอดลี่ตอนนี้ คนเล่นเนี่ยเริ่มหิวข้าวแล้วนะตอนนี้เนี่ยอ่าโอเค เรียบร้อย เอาล่ะทีนี้ อ่ามีขุมทรัพย์อยู่ตรงนั้นโอเคจัดให้เลย แต่ไม่รู้ว่าจะได้หยิบไหมเพราะส่วนตัวก็ขี้ขี่ลืมเหมือนกันนะ ปัดหน้าผักชีสีแดงเก็บไปเลยเยี่ยม เอาล่ะประตูนี้ไปทางไหนก่อนเอาประตูนี้กันก่อนโอเคโอเพน โอเคเงียบเงียบเข้าไว้ ตรงนี้อะไรเอ่ยรู้สึกว่ามันเป็นห้องกว้างๆเละนี่อะไรเอ่ยสไปนอลโอเค ตรงนี้ อะไรเอ่ยมีอะไรน่าอ่าน บัตเลอร์เดโบบันทึกของบัตเลอร์ท่านซาลาซาไม่มีครอบครัวและตอนนี้ท่านกำลังใช้ความศรัทธาอย่างแข็งกร้าวต่อลอสลูมินาลอสในการหาผลประโยชน์และตอนนี้เขามีแผนในการยกเลิกการผนึกเจ้าลอสพรากัสนั้นที่ถูกผนึกโดยบรรพบุรุษของเขา แน่นอนว่าซาลาซามีแผนจะทำอย่างนั้นเว้นแต่เสียว่าเขาไม่รู้อะไรเลยฉันควรที่จะเตือนเรื่องนี้กับท่านซาลาซาเกี่ยวกับแผนการอันสกปรกนี้ฉันไม่มีไอเดีย เกี่ยวกับการวางแผนแต่แต่ท่านซาลาซามีแผนคิดจะทำมัน มันสายไปแล้วท่านซาลาซา ก็ได้นำเจ้า ลอสปากัสเข้าสู่ร่างกายของเขาเป็นที่เรียบร้อยมันไม่มีทางย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้วเจ้าพลาก้าพาราสิตนี้จะไม่มีวันตายเว้นแต่เสียว่า host ตายไม่มีทางรักษา ครอบครัวซาลาซาตลอดชั่วชีวิต และฉันก็เดินหน้าที่จะทำอย่างนั้น จนกว่า ฉัน จนถึงวันสุดท้ายในชีวิตของฉัน โอเคครับมันเหมือนว่าเป็นบันทึกผู้ที่จงรักภักดีของลอร์ดซาลาซานะครับซึ่งยอมรับว่าเขาเนี่ยมี empower ที่จะรับใช้ท่านซาลาซาอย่างเต็มที่นะครับและตรงนี้โอเคเก็บกระสุนนะครับ อ๋อโอเคครับห้องนี้เนี่ยมีอะไรที่บอกเล่าเลยว่า เมื่อก่อนเนี่ยเจ้าปากัสเนี่ยมันถูกผนึกใต้ปราสาทเองนี้และแน่นอนว่า มีเจ้าซาลาซาและก็เจ้าเซตเลอร์นะครับขุดมันขึ้นมาโอเคอย่างนั้นก็รู้ที่มาของหลอดปากัสเรียบร้อยแล้ว โอเคครับตรงนี้เป็นห้องถัดไป พร้อมกับไฟฉาย โอเค ตรงนี้สามารถดันโอเคไม่ดันไม่ได้ พุททางไหนเอ่ยพุทอ่า โอเคตรงนี้ อ่า โอเคตรงนี้เป็นสวิตช์อะไรบางอย่างซึ่งไม่รู้เป็นอะไรค่อยว่ากัน โอเคตรงนี้ประตูปิดอยู่ เอาล่ะนี่คือประตูที่ไปเมื่อกี้ อ่าตรงนี้ข้ามได้ไหมอ๋อคลานได้อ่าโอเคตรงนี้สวิตช์อ่าเช็คเปิด อ่าโอเค เอาล่ะพอประตูนี้เปิด เดี๋ยวลองไป ดูซิทางนี้ก็ปิดอีกอ่าตรงนี้อะไรเอ่ย อืม stone tablet เหมือนว่าเป็นแท่งหินอะไรบางอย่างนะซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันใช้งานอะไรนะ โอเคคลานไปน้องแอดลี่คลานไปโอเคตรงนี้ อืมผักชีสีเขียว โอ้โหผักชีสีเขียวเยอะนะเนี่ย แต่นี้ก็ยังไม่ได้ใช้โอเคสับสวิตช์อ่าตอนนี้เปิด อ่าปิด ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ว่าแต่ตรงนี้ปิดอ้าว สรุปว่า เราต้องไปตรงนี้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค คลานไปน้องแอดลี่ เอาล่ะ ตรงนี้สวิตช์ตรงนี้อ่าตรงนี้เปิดนะครับเปิดเอาไว้อ่าแล้วประตูที่จะไปด้านหน้าปิดลงอ่า แล้วก็อ่าตรงนี้เห็นสวิตช์อ๋อนี่ไงสวิตช์ตรงนี้เช็คเปิดอ่าตรงนี้เปิดโอเค ตรงนี้ยังปิดอยู่ ก็ตรงนี้ก็ต้องใช้สวิตช์ตรงนี้สินะ อ่าโอเค สวิตช์ตรงนี้อ่าประตูนั่นนั่นอ๋ออ่าปิดลงอันนี้ปิดโอเคอันนั้นเปิดอันนี้ปิด พูดลิ้นพันอันนี้โอเคตรงนี้เปิดแล้วโอเคเราสามารถที่จะ ไปข้างหน้าต่อในตรงนี้อะไรเอ่ยโอ้มีเหรียญเก็บเลยจ้า ตรงนี้อะไรเอ่ยมีตุ่มใช่ไหมเอาไม่ใช่ตุ่มไวโอเลตโอเคโอเคตรงนี้มีอะไร open โอเค โอ้โหเสียงเพลงก็มาเลยความ ขนลุกสู้ขึ้นมาเลยเฮ้อ แถวนี้มีอะไรเอ่ย นี่มัน เปลี่ยนคนละฉากเลยนะจากบูสุดลามข้างนอกตรงนี้กลายเป็นเริ่ม ขนลุกสู้เลยเนี่ยจังหวะจังหวะนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับเราค่อยๆเดินไปกับน้องแอสลีนะจ๊ะ <laughs> โอเคตรงนี้มีอะไร มีหุ่นอัศวินอยู่ล้อมรอบเลยตรงนี้เปิดได้ไหมไม่ได้อ่า ต้องทำอะไรบางอย่างอืม ไม่ต้องบอกก็รู้ว่างานนี้ อ่านี่เลยใช่ไหมล่ะ เอาล่ะตรงนี้นะครับ และตรงนี้นะครับนั่นก็คือ puzzle ที่เราจะต้องแก้ไขในตอนนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าให้ผมมาแก้ puzzle แบบนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าอาจจะใช้เป็นเวลาชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับเพราะด้วยความมึนๆของผมนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมเองก็ขอใช้ตัวช่วยนะครับ อย่างเช่นไกด์ต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเพื่อนๆสามารถดูด้วยตัวเองได้เลยนะครับ เมื่ออ่าเมื่อเข้า Google นะครับก็พิมพ์เลยนะครับว่า Resident Evil โฟร์ Puzzle นะครับ ด่าน สามจุดสี่ นะครับอ่าเพียงเท่านี้ก็จะได้เจอไกด์ต่างๆนะครับในการแก้ปริศนานี้ ซึ่งยอมรับว่าผมเองก็ต้องดูไกด์นะครับ เพราะว่าเพื่อความกระชับนั่นเองนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอ่าโอเคเอาตามนี้เลยนะครับหกไปห้า สามไปหก สองไปสาม ห้าขึ้นบนแบบนี้นะครับ เอาตามนี้เลยอ่าโอเค อันนี้นะครับ อ่าขึ้นบนไปแบบนี้ผลักสองอันเรียบร้อย ทีนี้ผลักหกลงมานะครับเก้า ห้าไปที่หกอ่าโอเคตามนี้เลยนะครับอ่าเริ่มขาวๆเริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับอ่าแล้วก็เอานี่ขึ้นไปอ่าแบบนี้อันนี้ขึ้นไปอ่าโอเคดูท่าทางเนี่ยดูรูปเป็นร่างนะเอาชิ้นส่วนที่เราเก็บมานะครับใส่ลงไปแบบนี้อ่าประตูก็จะเปิดนะครับผมเองก็ขอขอบคุณไกด์มากๆเลยนะครับซึ่งยอมรับว่าผมเองก็ต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงนะอ่าขอบคุณมากๆเลยนะครับไม่งั้นผมเองก็คงจะมึนๆอ่องๆแบบนี้ไปทั้งชั่วโมงเลยนะครับโอเคตรงนี้เก็บอ่าเก็บเหรียญมานะครับซาลาซาแฟมิลี่ซิกเนียแล้วก็มีหีบอะไรก็น่าสนใจ ประตูก็ปิดเอาล่ะนี่อะไรเอ่ยอ๋อชิ้นส่วนในการเปิดประตูด้านหน้าเอ้ยเสียงอะไรเอ่ยโอ้โห นั่นไงมีเสียงจึงจังจึงจังเสียงเกราะเล็กโอ้โหมาแล้วโอ้โหมาแล้วพวกมันอย่าบอกเรามันจะมางำเราไม่ต้องมางำหรอกนะเพราะน้องแอชลีย์น่ารักที่สุดในจังหวะนี้ เอาละตรงนี้โอ้อะไรเอ่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ลบอือหือโอ้ยเกือบไปนะน้องแอชลีย์ไม่อย่างนั้นเนี่ยหมดสวยเลยนะโดนดอกนั้นโอ้โหนี่ตั้งท่าตั้งท่าอยากจะฟันน้องแอชลีย์อย่างเดียวเลยโอ้โหตกใจอะเนี่ย แบบนี้อืม โอเคตรงนี้เปิดประตูมารยาทดีนะครับใช้การในการดันนะครับไม่เหมือนลีออนนะครับ <laughs> ก็สมแล้วนะครับเป็นลูกลูกสาวประธานาธิบดีนะครับอ่าโอเคตรงนี้เช็คไม่มีอะไรแล้ว แต่มันเสียงเกราะมาแล้วโอ้โหไม่มีตั้งท่าตั้งท่าเฮ้ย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 หลบไม่ทันเฮ้อโดนไปเกือบหมดหลอดเลยน้องแอดลี่ไม่นะไม่เป็นไรครับพี่ลีออนบอกว่าเอาไปเลยครับน้องปักชีใช้ได้เลยพี่ไม่พี่ไม่ไม่โกรธน้องนะ โอเคนี่ประตูนี่เปิดประตูอ่าทีนี้ จำได้ว่าตรงนี้มีทันวางอะไรสักอย่างนะครับอ่าตรงนี้นี่แหละ เช็คอ่าอืมนี่แหละน่าสนใจโอเคใช้เลยจ้าเรียบร้อยวางเรียบร้อยทีนี้ เช็คดูเปิดเลยหมุนไปเลยอ่า ทีนี้กำลังหมุนประตูเปิดอ่าเห็นบันไดอ่าโอเค ทีนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าช่องนี้ คือถ้าจะไปอีกเนี่ยก็ไปได้นะแต่ว่า ดูท่าทางแล้วเนี่ยคือน่าจะโดนเจอพวกนั่นแน่นอนเพราะฉะนั้นเราไม่เสี่ยงดีกว่าไปดีกว่าแง่ อดได้คุ้มทรัพย์เลย ไม่เป็นไรครับน้องแอชลีย์อย่างน้อยก็ถ้าเราไม่ได้ไปเจอพี่ลีออนเนี่ยเออคงได้โอเคกว่านี้นะคือแบบว่าไม่ต้อง โดดเดี่ยวเดียวได้นะครับนะเพราะว่าการโดดเดี่ยวแบบนี้อันตรายสำหรับน้องแอชลีย์มากๆเลยโอเคเปิดประตูอ่าโอเค เอาล่ะ cutscene อ่ะ
Leon!
ลีออน แอชลีย์ อือหื
You did good.
อ โอเคเป็นไงบ้าง
I'm sorry if I was.
เจ็บ ไหม โอ้ไม่เป็นไรไม่ ต้องกลัว
Oh, don't worry about it. Come on,
อืมโอ เค
let's move on.
โอเคเรารีบออกจากที่นี่กันดีกว่าโอเคครับก็ถือว่าจบใน part สามจุดสี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามและชมมาณที่นี้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของผมนะครับเล่นเกมให้สุขและอย่าร้อนกันนะครับสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย